สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องฮิตๆในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องอ้อยนั่นเองครับว่าทำไมต้องเผาอ้อยนักวิชาการไขข้อข้องใจชี้แก้ได้ต้องเอาจริงทั้งรัฐและสังคมนั่นเองครับเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2568 รองศาสตราจารย์ดร.ขวัญตรีแสงประภาธนารักษ์อาจารย์สาขาวิชาวิศวกรรมเกษตรคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเขียนบทความว่าด้วยวิถีชีวิตของชาวไร่อ้อยและเหตุผลที่ยังคงต้องเผาอ้อยเผยแพร่ผ่านเพจเฟซบุ๊กนั่นเองครับเราก็จะมาดูเนื้อหาดังต่อไปนี้เลยนะครับก่อนไปฟังก็ช่วยกดและก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในฐานะที่เติบโตมาในโรงงานผลิตเครื่องจักรกลการเกษตรในจังหวัดที่มีไร่อ้อยเยอะมากๆจนต่อมาได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นไปเรียนต่อแล้วเลือกที่จะไปที่ โอกินาวาเพราะอยากจะทำรถตัดอ้อยขนาดเล็กช่วยชาวไร่และได้ไม่ต้องเผานั่นเองจนกลับมาเป็นอาจารย์ที่สาขาวิศวกรรมเกษตรคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นตั้งแต่เริ่มทำงานจนปัจจุบันก็ยังทำวิจัยเกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรในไร่อ้อยมาตลอด 14 ปีนั่นเองครับวันนี้ มาขอตอบคำถามที่หลายคนที่ไม่คุ้นเคยกับอ้อยสงสัยว่าทำไมต้องเผาอ้อยเท่าที่ตัวเองมีความรู้ที่จะตอบได้นั่นเองครับทำไมต้องเผาอ้อยก่อนตัดอ้อยใช้เครื่องจักรแทนได้ไหมใช้เครื่องจักรเล็กๆได้ไหมคนไทยเก่งทำขึ้นมาหน่อยทำไมต้องรีบรอคิวรถตัดคนงานหาไม่ได้ก็ค่อยๆทำไปเท่าที่ได้อย่าเพิ่งเก็บเกี่ยวอย่าเพิ่งเผาแล้วเราต้องอยู่กับการเผาตลอดไปอย่างนั้นหรือทำไมต้องเผาอ้อยก่อนตัดเราก็มีมาบอกกันเป็นข้อๆดังต่อไปนี้เลยนะครับหนึ่งก็คือไม่เผาแล้วคนงานไม่ตัดหญ้ารกมีหมามุ้ยใบอ้อยบาดตัว ขนใบอ้อยเข้าตาต้องสางใบอ้อยใช้เวลานานขึ้นถึง 3-4 เท่าบางทีมีเงินจ้างก็หาแรงงานมาตัดไม่ได้นั่นเองครับ2ก็คือค่าแรงงานตัดอ้อยกองละ100ลำค่าตัดอ้อย สด 15-18 บาทต่อกองแต่ถ้าตัดอ้อยเผา5 บาทต่อกองต้นทุนต่างกันถึง3เท่าส่วนต่างคิดเป็น 10-15% ของราคาอ้อย 3 ก็คือเจ้าของแปลงเล็กๆไม่มีแรงงานไม่มีรถตัดอ้อยต้องขายเหมาแปลงหรือให้โควต้ารายใหญ่มาตัดให้ไม่มีอำนาจต่อรองบางทีไม่ได้ยินยอมก็โดนลักลอบจุดไฟเผา ซึ่งถ้าอ้อยถูกเผาแล้วต้องรีบตัดไม่งั้นจะเน่าต้องส่งโรงงานภายใน24ชั่วโมงเลยเหมือนถูกบังคับขายไปด้วยนั่นเองครับ 4. พ่อค้าอ้อยซื้อเหมาอ้อยบางคนมีความคิดว่าต้องลดต้นทุนให้มากที่สุดไม่งั้นก็ให้ราคาซื้ออ้อยสูงสู้คนอื่นไม่ได้เจ้าของแปลงก็ไปขายคนอื่นที่ให้ราคาดีกว่า 5 คนตัดไม่ใช่เจ้าของแปลงเจ้าของแปลงไม่มีกำลังพอจะตัดเองกลายเป็นการตัดเลยอยู่บนแนวคิดที่ทำให้ต้นทุนต่ำที่สุดไม่สนใจเรื่องอินทรีย์วัตถุในดินในระยะยาวไม่ได้สนใจเรื่องระบบนิเวศแมลงในแปลงถูกทำลายแปลงที่เผาจะมีปัญหาแมลงศัตรูพืชมากกว่าแปลงที่ไม่เผาเพราะไม่มีแมลงอื่นหรือลอดมาช่วยกำจัดประชากรเจ้าของแปลงต้องยอมอย่างเดียวนั่นเองครับ งั้นไปใช้เครื่องจักรแทนสิเราก็มาดูว่า 6. อ้อยเป็นพืชที่เติบโตเป็นกอจะตัดโค่นแยกใบออกจากลำได้ต้องสับและต้องเป่าแยกใบหลายรอบเจออ้อยล้มก็ต้องจัดให้มันตั้งขึ้นมาได้ด้วยจะทำงานได้ดีทันเวลากำลังต้อง พอเครื่องจักรต้องใหญ่นั่นเองครับ 7 ก็คือรถตัดอ้อยที่ทำได้ครบกระบวนการก็คือราคา 12 ล้านส่วนรุ่นกลางๆหรือมือสองราคาประมาณ 5-6 ล้านมาพร้อมข้อจำกัดและการตัดที่ช้าลง 8 ก็คือรถตัดใหญ่จะเข้าได้แปลงต้องไม่มีคันนา ที่เช่าที่เป็นที่นาเดิมหมดสิทธิ์ระยะ ระหว่างแถวต้องกว้างต้องมีถนนเข้าถึงได้นั่นเองครับ 9 เปิดแปลงใหม่ที่หมดไปครึ่งวันการทำแปลงให้รถ10ล้อเข้าไปขนอ้อยต้องตัดถอยถอยเพื่อทยอยเอาอ้อยใส่รถบรรทุกที่จอดนอกแปลงต้องตัดแบบ super slow ไปแบบนี้4แถวรถบรรทุกถึงจะเข้าไปวิ่งขนาบรถตัดรับอ้อยในแปลงได้เพราะแบบนี้แปลงเล็กๆไม่ต้องเรียกรถตัดใหญ่ไปจ้าเสียเวลาเปิดแปลงทำยอดไม่ได้เงินไม่พอไปผ่อนรถอีกผ่อนรถปีละ2ล้านควรจะตัดให้ได้ปีละ 20,000 ตันหรือวันละ200 ตันนั่นเองครับงั้นใช้เครื่องจักรเล็กๆได้ไหมคนไทยเก่งทำขึ้นมาหน่อยเราก็มาดูข้อที่10รถตัดเล็กมีเครื่องสางใบมีเครื่องตัด โคนติดรถไถมีเครื่องตัดวางกองติดรถไถมีรถคีบขึ้นรถบรรทุกมีเครื่องมือมีเยอะนะคะนักวิจัยและหลายๆบริษัททำกันเยอะมากทางสน.สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกระทรวงอุตสาหกรรมมีโครงการให้ยืมเครื่องสางใบอ้อยด้วยแต่เวลานี้ต้องกราบใจคนขับรถ ติดเครื่องสางใบต้องขับรถไถเปิดประทุนแทรกตัวไปในป่าอ้อยแล้วให้เส้นไนล่อนตีใบจนขาดกระจายลอยฟุ้งแบบมองอะไรไม่เห็นทั้งฝุ่นทั้งใบขนใบอ้อยเศษใบอ้อย เข้าหน้าเข้าตาคอชาวไร่หลายๆคนยอมทำต้องขอบคุณมากๆที่ทำแบบนี้นั่นเองขับลุยมาครึ่งทางอนิจจาเจออ้อยล้มกลางแปลงไปต่อไม่ได้จบกันที่ทนมาหาจ้างคนมาตัดเหมือนเดิมจ้างตอนนี้จ่าย300ไม่มาแล้วด้วยถ้าไม่เพิ่มเงินกลางคืนก็ต้องมีเหล้าขาวมาเสริมมาช่วยให้ถ้าโชคดีสางใบเสร็จก็มาใช้เครื่องตัดวางรายและเครื่องตัดรวมกองต่อแล้วต้องใช้รถคีบมาคีบลงรถบรรทุกพร้อมคนเรียกอ้อยอีก2คนบนรถสรุปว่าใช้คนเยอะเกือบจะพอกับใช้คนตัดทั้งหมดแต่ดีหน่อยที่ไม่ต้องใช้แรงงานเยอะเท่าเครื่องทุ่นแรงได้บ้างไม่ว่าจะใช้วิธีไหนในการตัดอ้อยสดต้นทุนก็ไม่มีทางต่ำกว่าไฟแช็กราคา6บาทไปได้ถ้ามองในแง่ต้นทุนอย่างเดียวตัดอ้อยสดแพ้กระจุยนั่นเองครับแต่แน่นอนว่าต้นทุนการตัดอ้อยไฟไหม้ที่ราคาถูกกว่าแต่มันก็แลกมาด้วยต้องเสียอินทรีย์วัตถุในดินเสียค่าปุ๋ยมากขึ้นเสียผลผลิตอ้อยต่อปีต่อมาแย่ลงไว้ต่อได้น้อยลงปัญหาแมลงและวัชพืชมากขึ้นและที่สำคัญคือสร้างมลพิษ PM 2.5 จากการเผาในที่โล่งแต่ก็วนกลับไปข้างบนหลายๆครั้งคนตัดคนเผาไม่ใช่เจ้าของแปลงไงครับก็เลย ทำอะไรไม่ได้นั่นเองงั้นรอก่อนได้ไหมทำไมต้องรีบรอคิวรถตัดคนงานหาไม่ได้ก็ค่อยๆทำไปที่ได้อย่าเพิ่งเก็บเกี่ยวอย่าเพิ่งเผาก็เพราะอะไรก็มาดูข้อ 11 โรงงานน้ำตาลเป็นโรงงานที่ใช้ระบบเครื่องจักรขนาดใหญ่ใช้วงจรไอน้ำในการทำงานเดินเครื่องทีแล้วต้องรันยาวๆไม่หยุดไม่พักต้องให้มีอ้อยป้อนเข้าต่อเนื่องเต็มตลอดไม่งั้นก็ขาดทุนเลยมีวันเปิดหีบและวันปิดหีบชาวไร่อ้อยก็ต้อง ขายในช่วงนี้เท่านั้นนั่นเองครับข้อ 12 อ้อยเป็นพืชไร่อายุยาวตัดขายปีละครั้งเหมือนเราทำงานบริษัท1ทุ่ม เททำงานทั้งปีงานที่จ่ายเงินรวมรอดปีละครั้งเดียวเท่านั้นถ้ามีคนมาบอกว่าส่งงานนี้ให้ทันวันนี้นะส่งไม่ทันเงินเดือนทั้งปีที่ผ่านมาจะสูญทั้งหมดแล้วมีอีกคนยื่นมาบอกว่าทำแบบนี้สิส่งงานทันแน่นอนได้เงินแน่ถึงรู้ว่าวิธีนั้นมันมีผลเสียอย่างไงส่งผลต่อว่าส่วนรวมยังไงก็คงไม่แปลกถ้าจะมีคนหวั่นไหวบ้างในเมื่อหันไปก็เจอลูกเมียและเจ้าหนี้นั่นเองครับไม่ใช่ว่าอยากให้เห็นใจคนที่เผาการที่จงใจลักลอบเผาอ้อยนั้นผิดอย่างแน่นอนและมีชาวไร่อีกเยอะมากๆเป็นส่วนใหญ่เลยที่เขาก็ใส่ใจและพยายามที่จะไม่เผาตั้งนานแล้วนั่นเองครับอ้อยไฟไหม้ตอนนี้ก็มีทั้งคนที่จงใจคนที่จำใจและคนที่น่าเห็นใจที่โดนลูกไฟลามมานั่นเองแล้วเราต้องอยู่กับการเผาตลอดไปหรือไม่คนในวงการอ้อยเขาก็ไม่ได้อยากอยู่กับการเผาตลอดไปหรอกชาวไร่อ้อยกันหลายคนก็เดือดร้อนมาจากไฟที่ลามมาปัญหานี้มันจะต้องถูกแก้เช่นมาตรการที่มีแล้วตอนนี้จำกัดการรับซื้ออ้อยไฟไหม้ไม่เกิน 25% และลดลงเรื่อยๆให้อ้อยสดได้เคียวเทอ้อยก่อนอ้อยไฟไหม้รอให้เงินเพิ่มรางวัลอ้อยสดสะอาดให้มีส่วนต่าง ที่ cover ต้นทุนตรงนี้หลายๆโรงงานให้เงินเพิ่มเองเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำสำหรับรถตัดอ้อยโครงการให้ยืมเครื่องสางใบการรับซื้อใบอ้อยมาผลิตพลังงานการรวมกลุ่มเกษตรกรแปลงเล็กที่ติดเป็นแปลงใหญ่รวมกันวางแผนปลูกอ้อยและวางแนวแถวไปทางเดียวกันเพื่อให้ตัดอ้อยได้ด้วยรถตัดอ้อยได้ในส่วนของงานวิจัยจากวิศวะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเองพยายามช่วยลดการเผาทั้งในการช่วยเพิ่มรายได้ให้ชาวไร่และเครื่องมือให้รัฐในการป้องปรามเช่นแนวทางการส่งเสริม ชุดเครื่องจักรเก็บเกี่ยวลดการเผาโดรนประเมินผลผลิตและความหวานของอ้อยในแปลงเพื่อให้สามารถใช้รถตัดอ้อยแบบรวมแปลงเล็กหลายๆแปลงเป็นแปลงใหญ่เครื่องสับกลบใบอ้อยใบในตอเครื่องอัดใบอ้อยเป็นก้อนเต๋า1นิ้วให้ง่ายต่อการขนย้ายและใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตภัณฑ์ต่างๆจากใบอ้อยเพื่อเพิ่มมูลค่านั่นเองครับ นี่ก็คือทั้งหมดที่เราเอามาบอกกล่าวและพูดทำความเข้าใจกับทุกท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเหตุใดถึงเผาแล้วทำไมเผาแล้วเผาอีกผ่านมาก็หลายสิบปีแล้วยังแก้ไม่ได้นั่นเองครับคิดว่ารัฐบาลมีหนทางแก้และหาทางออกไว้แล้วนะครับว่าสำหรับใครที่ตัดอ้อยสดนั้นคงจะต้องมีอนาคตที่ดีต่อไปนั่นเองครับ